สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับการทำหมันเพศผู้ ส่วนแมวตัวนี้ เป็นพันธุ์สายพันธุ์ขนยาว สายพันธุ์เปอร์เซียหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ค่ะ อะไรเอ่ย
สกอตติชโฟลด์
อาจจะใกล้เคียงนะคะ
แล้วก็ คนนี้เป็นนายแบบ ชื่อเหมาหมี่ ก็หลังจากที่ไปถ่ายแบบมา ก็ น่าจะเหมือนกับ ได้เติมเต็มชีวิตแล้วก็เลยเจ้าของไม่ต้องการให้ มีลูกหรืออาจจะไม่มีเวลาเลี้ยงหลานก็เลยนำเหมาหมี่มาทำหมัน ซึ่งการทำหมันเพศผู้นี้ก็จะมีข้อดีข้อเสียที่ต่างกัน ซึ่งตัวนี้ก็อายุประมาณ 9 เดือน ก็เติบโตในระดับที่น่าพอใจโครงสร้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ โครงสร้างทั่วๆไปหรือว่าความสมบูรณ์พันธุ์ก็ เจริญเติบโตเต็มที่ก็พร้อม เหมาะสมในการทำหมันโดยปกติก็จะมี ข้อดีข้อเสีย ในเรื่องของการทำหมันสำหรับ เท่าที่เราได้ดูแลมาในเรื่องของเพศผู้ก็คือ ถ้าทำหมันตั้งแต่อายุ เด็กๆ ก็จะลดความก้าวร้าวไปแล้วก็ไม่ออกไปท่องเที่ยวนอกบ้านไม่นำโรคกลับมาที่บ้านแต่ตัวนี้เจ้าของค่อนข้างที่จะเลี้ยงดีเลี้ยงระบบ ในบ้านก็คือ การที่จะหนีเที่ยวก็ยากนิดนึงแต่ว่าในบ้าน มีแมวที่เลี้ยงไว้เป็นเพื่อนเขา ประมาณ 2-3 ตัวก็เลยทำให้เขาไม่ได้ขาดแบบ เหมือนกับไม่ได้มีเพื่อนหรือว่าไม่ได้ขาดการเข้าสังคม แต่ว่าตัวที่เลี้ยงไว้เป็นเพศเมีย ก็เป็นอันตรายต่อเพื่อนร่วมห้องก็เลยต้องตัด ปัญหาตัดไฟต้นลมโดยการนำมาทำหมันซึ่งตัวนี้ก็ เป็นตัวที่ ขนสวยรูปร่างดีสายพันธุ์ดีนิสัยดีแล้วก็ที่สำคัญเป็นนายแบบโฆษณาอาหารด้วย จากการที่คุณหมอได้ดูแลตัวนี้ คุณหมอคิดว่าเขาเหมาะสมที่จะ ได้รับการทำหมันไหมคะ
ก็ถ้าเกิดว่าตามอายุนะคะที่แนะนำในการทำหมันแมวเพศผู้ค่ะก็ 6 เดือนขึ้นไปค่ะแต่ถ้าจะให้ดีก็อายุใกล้ๆขวบปีหรือโตขึ้นหน่อยนะคะหรือ1ปีขึ้นไปก็เป็นช่วงที่สามารถทำหมันได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราอยากให้น้องแมวเพศผู้ของเรามีลักษณะโครงสร้างตัวที่ใหญ่นะคะก็อยากให้ทำหมันช้าลงนะคะเช่นอาจจะเลทไปในช่วงอายุปี2ปีแล้วค่อยพิจารณาเรื่องของการทำหมันค่ะก็จะได้แมวที่ลักษณะโครงสร้างใหญ่แล้วก็ มีความเป็นกล้ามเนื้อที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็ลดปัญหาการที่ฉี่ไม่ออกหรือปัสสาวะอักเสบในอนาคตได้ เนื่องจากว่าพอเวลาเราทำหมันตอนโตท่อปัสสาวะโครงสร้างต่างๆค่ะ เขาก็จะมีขนาดที่ขยายใหญ่เรียบร้อยแล้วนะคะ เวลาที่เราทำหมันตอนเด็กๆมากๆอย่างนี้ค่ะ ก็อาจจะทำให้มีโอกาสท่อฉี่เล็กหรือว่าโอกาสที่เวลาเขา กระเพาะปัสสาวะอักเสบในตอนโตขึ้นทำให้ฉี่ออกลำบากได้ หรือว่าเกิดปัญหา ท่อฉี่อุดตันได้บ่อยกว่าน้องแมวที่ทำหมันตอนโตแล้วนะคะ
จากที่เราได้ดูแลหรือว่า ได้ดูแลแมวเพศผู้มา ก็สมมุติว่าเราให้วัคซีนไปวัคซีนตามมาตรฐานก็จะประมาณอายุครบ4เดือน แมวที่อายุครบ4เดือนสำหรับเพศผู้ก็จะเริ่มบางตัวถูกกระตุ้นโดยตัวเมียหรือว่าเพื่อนร่วมห้องหรือว่าสภาพแวดล้อมมันมีกลิ่นฟีโรโมนที่แบบเพศเมียโชยมามันก็ทำให้แมวสามารถที่จะเป็นมีความคึกอยากผสมพันธุ์อยากออกไปเที่ยว แล้วก็มันจะมีแมวบางตัวที่เราดูแล ก็คือพฤติกรรมเปลี่ยน อาการที่เริ่ม บ่งบอกว่าเขาพฤติกรรมเปลี่ยนหรือว่าเริ่มเป็นหนุ่ม เริ่มมีความก้าวร้าวเริ่มมีความอยากสู้ ก็เร็วสุดก็วัคซีนเข็มสุดท้ายก็คือ4เดือนครบก็คือวัคซีนพิษสุนัขบ้าครบ2เข็มเขาก็จะเริ่มมีอาการที่แบบกัดเล่นที่รุนแรงแล้วก็มีอาการออก มีเที่ยวกลางคืน มีอาการงาวมีอาการขู่กัดเจ้าของ แล้วก็อาจจะแบบไม่ถ้าอยู่กับตัวเมียหรือว่าอยู่กับเพื่อนก็จะเหมือนกับ งับหรือว่าขึ้นแบบขึ้นขี่กัน ก็คือกัดพวกคอพวกคือเลียนแบบพฤติกรรมนอกจากการล่าแล้วก็เป็นพฤติกรรมการต้องการ ที่จะผสมพันธุ์เพื่อการดำรงเผ่าพันธุ์ซึ่งก็เป็นไปตามธรรมชาติของ แมวนี่คือเหตุผลหนึ่งที่ถ้าหากว่าเราไม่ต้องการที่จะ เลี้ยงลูกหรือว่ามีลูกแมวเพิ่มหรือว่าเป็นแมวงอกเราก็สามารถที่จะ นำมาทำหมันโดยที่ อันยองก็จะทำหมันอยู่ที่ ระยะเวลาที่ใช้นี่คุณหมอ ในเพศผู้คุณหมอใช้ระยะเวลาการทำหมันกี่นาทีคะ
เท่าที่ ลองดูสังเกตมานะคะ ก็ประมาณ 10 นาทีค่ะ การผ่าตัดก็จะเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะรอเด็กๆฟื้นตัวนะคะ เราก็ทำการฉีดยาพวกฆ่าเชื้อ ลดปวดลดอักเสบนะคะ เพื่อคุมอาการเจ็บปวดในระหว่างผ่าตัดรวมทั้งมีการบล็อกเส้นประสาทที่บริเวณ อัณฑะด้วยนะคะ เพื่อลดความเจ็บปวดของการผ่าตัดทำหมันให้เหลือน้อยที่สุด เวลาเขาฟื้นขึ้นมาเขาจะได้ไม่ได้รู้สึกว่าแบบเจ็บปวดหรือรำคาญบริเวณที่ผ่าตัดนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เวลาหลังฟื้นขึ้นมา ก็มักจะทานข้าว ได้เองนะคะ ทันทีหลังจากที่ฟื้นตัวเต็มที่ค่ะ
ส่วนมากเวลาที่นำมาทำหมันแล้วก็คือถ้าจะให้แบบถูกต้องตามระบบเลยก็คือ ตรวจเลือดเพื่อเช็คค่าตับไตในการแบบเหมือนกับแบบระบายยา สลบที่เราให้ไปในช่วง ระยะเวลาที่เราทำการแบบผ่าตัดหรือว่าทำการทำหมันเพศผู้หรือว่าเพศเมียก็ตามซึ่งอันนี้ก็จะ เป็นการเตรียมความพร้อมแล้วก็คือนอกจากนั้นก็คือลำดับต่อมาเจ้าของก็ เหมือนกับดีลกับสถานพยาบาลหรือว่าไม่ว่าจะเป็นอันยองหรือว่า หลายๆที่ที่เป็นสถานพยาบาลรักษาสัตว์นั่นเอง ก็งดน้ำงดอาหารไปอย่างต่ำก็ประมาณ6ชั่วโมงถึง8ชั่วโมงก็จะ ช่วยให้ลดภาวะอาการข้างเคียงก็คือเรื่องของการ อาเจียนหรือว่า สำลักพวกอาหารที่อาจจะตกค้างในกระเพาะซึ่งมันก็ไม่ดีต่อ การวางยาเท่าไหร่ถ้าเผื่อ ว่ากินอาหารแต่ว่า ถ้ามาอยู่ที่เราหรือว่าอยู่ที่อันยองเราก็สามารถที่จะดูแลให้ทั้งก่อนและหลังการผ่าตัดซึ่ง ถ้าเอามาฝากไว้ก่อนเวลาผ่าตัดก็จะเรียกว่าการเตรียมความพร้อมของสัตว์ก่อนผ่าตัดมันก็จะมีความชัวร์และก็มั่นใจมากขึ้นเพราะว่าเราก็จะประเมินอาการว่าตัวนี้ การวางยาสำหรับเขานี่พร้อมมีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนต้องระวังเรื่องอะไร นี่คือข้อดีข้อเสียของการเวลาที่อาจจะผ่าตัด แล้วก็มีการเตรียมความพร้อมแล้วก็ไว้วางใจให้เราดูแลเลยซึ่งถ้าสมมติว่าเจ้าของตัดสินใจหรือว่า อยู่กับเราแอดมิดอยู่กับเราข้อดีกว่ากลับบ้านมีเรื่องอะไรบ้างคะคุณหมอ
ก็จะได้ช่วยในการ ตรวจสอบดูแผลนะคะ ว่าหลังจากผ่าตัดแผลแห้งดีไหม มีอาการบวมอักเสบหรือเลือดออกอะไรไหมนะคะ เพื่อที่ว่าอยู่ในการดูแลของแพทย์ก็จะแก้ไขได้อย่างทันท่วงทีค่ะ แล้วก็มีการจำกัดบริเวณนะคะ อยู่ในพื้นที่จำกัด ลดการกระโดดโลดเต้นที่จะมีโอกาสทำให้แผลอักเสบฉีกขาดหรือว่า ไหมหลุดได้นะคะ เพราะว่าเวลากลับบ้านบางทีฟื้นยังไม่ดี น้องไปเดินโซเซอาจจะพลัดตกจากที่สูงหรือว่า มีการกระโดดกระแทกไปมาเจ้าของอาจจะตกใจแล้วก็ตื่นตระหนกได้ค่ะ การที่ให้เขาแบบได้นอนพักฟื้นสักหนึ่งคืนหลังจากผ่าตัดก็เป็นสิ่งที่แนะนำอย่างยิ่งนะคะ เพื่อให้การผ่าตัดแล้วก็ผลงานต่างๆออกมาได้อย่างน่าพอใจ แล้วก็ปลอดภัยพอที่จะส่งกลับให้เจ้าของไปดูแลเองที่บ้านนะคะ
สำหรับตัวนี้ก็ พอดีเจ้าของเขาก็ไว้วางใจ ที่อันยองแล้วก็มีโอกาสที่ได้ดูแลน้องเมามิก็คือฝากไว้กับเราแอดมิดกับเรา ทั้งก่อนการวางยาก็ถือว่าเป็นการเตรียมการเตรียมความพร้อม
อืม
ในเรื่องของการวางยาหรือว่าการแบบทำแผล ตลอดจนการผ่าตัดตัวนี้ก็ราบรื่นดีและก็มีค่วามปลอดภัยทั้งเรื่องของทั้งก่อนและหลังซึ่งอันตรายของ
ใช ค่ะ
ตัวทำหมันถึงแม้ว่าจะเป็นเพศผู้เนี่ยมันสามารถที่จะมี ปฏิกิริยาหลังจากทำหมันได้ไหมคะเช่นพวกแผลแตกหรือว่าแผลหลุดหรือว่าอะไรสำหรับเพศผู้
ก็มีโอกาสได้ค่ะ เช่นแบบกลับบ้านไปน้องไปกระโดดไปมากระแทกบริเวณที่ผ่าตัดแรงๆหลายๆครั้งซ้ำๆค่ะ อาจจะทำให้ปมไหมที่คุณหมอผูกห้ามเลือดเอาไว้เนี่ยมันหลุดหรือว่าสลิปลื่นหลุดออกได้แล้วทำให้เกิดอาการบลีดหรือว่าเสียเลือดได้นะคะ ก็อันนี้เป็นข้อควรระวังที่เราจะต้องดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะ ก็เลยแนะนำเรื่องของการจำกัดบริเวณเพื่อลดการกระโดดกระแทกนะคะทำให้เกิดการผิดปกติของแผลผ่าตัดนะคะ โอกาสการเกิดก็จะน้อยลงนะคะ รวมทั้งเพื่อให้อยู่ในการดูแลของแพทย์ดูให้ชัวร์ว่า แผลที่เรามัดห้ามเลือดต่างๆเนี่ย มีการห้ามเลือดได้ดีแค่ไหนนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้มีปัญหาหลังจากฟื้นตัวหนึ่งคืน ทุกอย่างเป็นปกติเราก็จะส่งกลับให้คุณเจ้าของไปดูแลเองที่บ้านนะคะ
สำหรับตัวนี้ก็ เราใช้เวลาในการ ทำการผ่าตัดประมาณ รวมทั้งหมด ทุกอย่างเลยทุกขั้นตอนก็คือ30นาทีแล้วก็หลังจากนั้นก็ฟื้นตัวได้ดีก็ให้ข้าวให้น้ำซึ่งข้อควรระวังในการให้ข้าวให้อาหารหลังจากแมวฟื้นจากยาสลบเราไม่ควรที่จะไปบังคับ
ค่ะ
ควรให้เขารับประทานอาหารเองเพราะว่าถ้าหากว่าไปบังคับอาการที่ มีโอกาสที่จะสำลัก ก็มีสูงเหมือนกัน ถึงแม้ว่าจะฟื้นแล้วก็ตาม เพราะว่าปฏิกิริยาของเขาอาจจะยังไม่แบบเร็วพอในการแบบป้องกันการสำลักอย่างเงี้ย
ใช่
สำหรับตัวนี้ก็ฟื้นตัวแล้วก็แผลติดดีแผลไม่บีด ซึ่งของอันยองของเราก็ มีคนดูแล อยู่ตลอด
ใช่ค่ะ
ไม่ฉะนั้นเรื่องของโอกาสแผลติดเชื้อ
อืม
แผล เกิดการอักเสบ
อืม
หลังจากทำด้วยตัวน้องแมวเองอาจจะหันไปเลีย หรือว่าเขาอาจจะถูไถตามพื้น หรือว่าเขาแบบ เจอสิ่งสกปรกติดแผลในช่วงแรกๆ ก็จะลดปัญหาตรงนั้นได้
อืม
ซึ่งตัวนี้ก็หลังจาก ผ่าตัดเสร็จก็นอนพักฟื้นที่เราจนเขาแบบสดชื่นกลับมา 100% ก็จะเป็นช่วงเวลาที่รอเจ้าของมารับและก็ส่งคืนเจ้าของ
อืม
ซึ่งแผลนี้ก็จะหายประมาณ 7 ถึง 10 วัน
ค่ะ
ก็สามารถที่จะหายได้ถ้าหากว่าไม่ไปโดนไม่ไปเลีย เพื่อนเลียตัวเองเลียหรือทำให้เกิดการแบบติดเชื้อ
อืม
เช่นไปเจอแบบน้ำสกปรกบริเวณแผล
อืม
ส่วนมากการติดเชื้อของเราหรือว่าเราผ่าตัดที่อันยองสำหรับเพศผู้ก็ยังไม่เจอตัวไหน
ค่ะ อืม
หลังจากนี้เราก็ให้ยาลดปวดลดอักเสบไปก่อนกลับบ้าน แล้วก็
ค่ะ
เหมือนกับตรวจสอบแผลก็คือแผลที่ไข่แต้มเบตาดีนแต้มยาให้ก่อนกลับ
อืม
สำหรับคลิปนี้คุณหมอมีอะไรฝากไหมคะ
ค่ะก็ถ้าเกิดสนใจมาทำหมันที่อันยองก็โทรมาสอบถามได้นะคะตามใต้คลิปเลยแล้วก็คอนแทคต่างๆก็เดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้นะคะก็ทางเราก็ยินดีให้บริการกับทุกท่านนะคะที่สนใจสอบถามกันมาได้ไม่ต้องเกรงใจค่ะ
ก็คลิปนี้ก็จบกันด้วยภาพน่ารักของน้องเมามินะคะ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่อาจจะเข้ามาร่วมแจมเข้ามาแชร์ในเรื่องของการทำหมันได้นะคะ สวัสดีค่ะ